เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ลงแล้วลงแล้ว เอาจนในใจนะครับ จนแน่ใจ ว่าโซ่ผ่านได้แล้วนะครับนี่ ไม่มีอะไรติดขัดแล้ว ต้องไปเปิดทางนู้น ออกแล้วก็เรียกมานะครับเรียกมาฝั่งนี้ เรียกเขาลงมาทางนี้นะครับ ทีนี้ก็ได้แล้ว ใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานาน เหนื่อยพอสมควรนะครับนี่ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ดูลึงออกครับ ถ้าเขาได้กระตุ้นนี่นะครับกระตุ้น เขาก็จะไหล สะดวก ดูออกที่ลึงครับ ออกเยอะมากน้ำมันในสร้างได้เร็วมากนะพี่ใหญ่เรา สร้างได้เร็วจริงๆ แต่ว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยหน่อย เราก็ไม่รีบนะครับ ถ้าเราขึงไว้แล้วช้าง จะติดโซ่เราทำอะไรเราต้องมีรายละเอียดครับต้องมีรายละเอียด เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เราก็จะแกะโซ่ดูครับวิธี เราจะแกะโซ่นี้นะครับ โซ่ที่เราขึงไว้นะครับ นี่แกะออกแล้วนะครับเราจะปล่อยที่ขาแล้ว ทีนี้ก็เรียบร้อยสะดวกนะครับ แล้วก็จะให้เขาไปทางนู้นนะครับเพื่อมาขึ้นทางนี้จะได้ไม่ติดอีกนะครับ โอ้ยี่เนาะ บ้า ยาเนาะเท่า เราต้องรู้ใจรู้จังหวะนะครับนี่ รู้ใจรู้จังหวะ ความรักที่มีให้เขา เนาะอาเท่า อาบน้ำค่อยชั่วนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราต้องต่อสู้กับใจตัวเองนะครับ ความกล้ากับความกลัว มันอยู่ในจุดจุดเดียวกันมันอยู่ แค่เส้นกั้นบางๆนะครับนี่ความกล้ากับความกลัว เอาความกลัวเป็นความกล้า ความกล้าเป็นความกลัวนะครับนี่โอ้ย กลัวยังมีสติ กล้ายังมีสติอย่าประมาท พี่ใหญ่เรายังเกรงใจไม้สอยมดแดงนะครับนี่เมื่อ เราก็เตือนสติไว้ แต่ละครั้งที่มานะแต่ละครั้งที่ผ่านมานะ บางจุดบางจังหวะเราก็ยับยั้งเขา จนเขารู้นะครับจนเขารู้ อ๋อ หลายครั้งที่ผ่านมา มันมี โอ้ เยี่ย มีเหตุ การที่เรา เคยผ่านมาเราก็รับมือได้มา มา เวลามามา มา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  มามาเวลามามา มา ล้มล้มล้ม กลับมามามาเวลาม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 า มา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  มา มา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  มา ล่อให้มาฝั่งนี้ให้ได้มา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  มามามาป้าป้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้า มาไอ้ไอ้เฮ้เฮ้มามา มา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  เออมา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 ไม่กล้าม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 า มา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 เออมามามา มามา มามามาเออมามา มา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  มา มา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  ไม่กล้ามาติดลมมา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  มา มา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  มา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  มา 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 มามา โอ้แรงมหาศาลมามามา มา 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 มามามา มา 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 มาดูนะมา ให้มามามา กระตุ้นกระตุ้นมามา มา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  มา มา มามา มามาอุ๊บอุ๊บอุ๊บมาอุ๊บมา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 ลอยมาได้มา มามาอุ๊บมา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  มาไม่กล้ามาติดหลุมมามามา ดินยุบมาไม่ทันแล้วมามามา มาเฮ้ยใหญ่มาดูระบายครับระบายกับดินมามา มา มามา มามาแล้ว มา ให้ล่อมาผ่านมาให้ได้มาเชือกมันอยู่นี่มา มา เฮ้ยมา มา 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 มามาใหญ่มามา มา มา มาไม่กล้ามามาใหญ่ ไอ้มามามา อุ๊บมาอุ๊บ อุ๊บไม่ มามามา มาไม่มามามา หรือมาก็ติดอยู่เหมือนเดิมครับ มามามา มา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  ยี่เนาะ มามามา มันก็อ้อมพุ่มไม้นี่เหมือนเดิมถ้าไม่มานะมา อยู่เหมือนเดิมนะ โอ้ ถ้าไม่มาก็อ้อมอยู่นี่เหมือนเดิมนะครับนี่ขึ้นไปนู่นเหมือนเดิม ถ้าเขาไม่ลงมานะ นู่นนู่น มันก็อ้อมพุ่มไม้นี่อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ ถ้าไม่มาด้านนี้นะครับนี่ ถ้าเขาไม่ลงมาด้านนี้ เออ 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 ถอยไหม ลงมาด้านนี้ที่งานใหญ่เลย ให้ลงมาด้านหนึ่งไปถอยใหญ่ถอย ถอย ถอยมามามา มา มา ถอยมาถอยมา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  มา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  แม่มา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  มา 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 มามา มา ไอ้ป้าป้าป้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหม เอ๊ะดิ ออกได้แล้วนะไม่ออกถ้าเดินมานี้อ้อมมานี้มันไปได้เลยนะครับ เฮ้ยปล่อยไว้ก่อน ออกเลยละ ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว เฮ้ย ให้เขาจัดการตัวเองทีนี้ เราช่วยเต็มที่แล้ว ให้ออกจากอันนี้แล้ว มันก็ออกจากนู้นได้แล้วครับ โล่งแล้วทีนี้ คอยดูกัน ดูผึ้งมากินน้ำ รังอยู่น่าจะแถวนี้นะครับรัง ผึ้งเยอะ รังอยู่ในบริเวณนี้นะครับเรื่องรัง ไปแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ นะครับ เราต้องรับมือให้ได้รับมือให้ได้รับมือให้อยู่ ต้องรู้จักวิธีรับมือนะครับ ควานช้างเปรียบเสมือน ชีวิตอยู่บนแขวนไว้บนเส้นด้ายบางๆนะครับ อยู่ที่ความรู้ประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พอมีอยู่ในตัวได้มีอยู่ในตัว ประสบการณ์ก็พอมีบ้างนะครับ ไปแล้วครับ FC กลับบ้านไปหากินข้าวแล้ว ที่เหลือค่อยว่ากันแล้วแต่เขานะครับนี่ปลดให้แล้ว ถ้าอยากให้เขาอ้อมลงไปนู้นแล้วไปอยู่ร่มนะครับไปอยู่ร่ม นี่มันแล้วแต่เขาแล้วเราปลดให้แล้ว ล่อก็ล่อแล้วนะครับนี่ คอยดูถ้าไม่ได้จริงๆก็จะปลดเชือกอยู่นู่นนะ ปลดเชือกออกเลย แล้วค่อยไปผูกใหม่ ไปแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ